โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู มุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม นำความรู้ สู่การมีงานทำ บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญประจำโรงเรียน มุ่งศึกษา สร้างประชาธิปไตย มีวินัย ใฝ่คุณธรรม จากความสำเร็จด้านการจัดการศึกษาของโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับต่อผู้ปกครองและชุมชน ส่งบุตรหลานมาศึกษาเล่าเรียน ภายใต้การนำของนายพานุวัฒน์ศรีนนยาง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยกลุ่มบริหารงานสี่ฝ่าย นางสาวกรชุลีชาลีพรหม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายยอดรักคำหานพล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวคัทยานัตตระกูลกตะศิลา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางพิชานันท์สุภาวัน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม มีครูและบุคลากรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เพื่อการพัฒนาที่รอบด้าน โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม บริหารงานตามโครงสร้างสี่ฝ่ายหลัก ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ดำเนินงานภายใต้แนวคิด การบริหารแบบมีส่วนร่วม เน้นการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริม Active Learning แม้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เราใช้ข้อได้เปรียบนี้ในการจัดการเรียนการสอนที่เฉพาะเจาะจง และเข้าถึงนักเรียนทุกคน ครูสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างใกล้ชิด พัฒนาแผนการสอนแบบบูรณาการ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ และเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ครูสามารถปรับเนื้อหาและวิธีการสอนให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล ส่งเสริมการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล พร้อมทั้งมีวิธีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้ข้อมูลในการพัฒนาเป็นรายบุคคล นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การนิเทศภายใน และส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการ เช่น กิจกรรมวิชาการบูรณาการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมการเรียนรู้เกษตรกรรมตามวิถีชุมชน สอง การบริหารงบประมาณ มุ่งเน้นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ โดยมีการวางแผนร่วมกันระหว่างครู และผู้บริหารทุกฝ่าย งบประมาณถูกจัดสรรอย่างเหมาะสม เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมทางการศึกษา ที่เอื้อต่อการพัฒนานักเรียน โรงเรียนดำเนินการจัดทำแผนงาน และโครงการร่วมกันทุกฝ่าย เพื่อให้มั่นใจว่าทรัพยากรจะถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการพัฒนานักเรียน และสิ่งแวดล้อมการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีระบบการจัดซื้อจัดจ้าง การติดตามประเมินผล และการรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างเป็นระบบ สาม การบริหารงานบุคคล เน้นการพัฒนาศักยภาพของบุคคลทุกระดับ โดยสนับสนุนการอบรม การพัฒนาวิชาชีพ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครู สร้างบรรยากาศในการทำงานที่อบอุ่น เอื้อต่อความร่วมมือ และส่งเสริมขวัญกำลังใจในการทำงาน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และสนับสนุนซึ่งกันและกัน คือพลังที่ทำให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดูแลระบบอาคารสถานที่ ความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และการเรียนรู้ของนักเรียน รวมถึงดูแลระบบสารสนเทศ ระบบธุรการ และการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้โรงเรียนสามารถสื่อสารกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดระบบข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน เชื่อมโยงกับระบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อให้ชุมชนและผู้ปกครอง ได้รับรู้ความเคลื่อนไหวของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบ และความปลอดภัย เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข และยั่งยืน ผลงานสถานศึกษา ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเจ็ด ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นกรรมการและเลขานุการกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลงานครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best of the Best มหกรรมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดีมีความสุข One Teacher One Innovation Excellence Fair สองพันยี่สิบสี่ ผลงานครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลครูดีศรีเมืองเลย รางวัลครูดีศรีมัธยมสมปเลย รางวัลครูดีศรีวังภูผา รางวัลครูมัธยมต้นแบบ ผลงานนักเรียน รางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันคีตะมวยไทย รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลระดับเหรียญเงิน การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันตะกร้อหญิง เมืองเลยลำพูคัพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเลยสว่างวิทยาคม แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น การดูแลอย่างใกล้ชิด และความใส่ใจต่อผู้เรียนทุกคน จบการศึกษาแล้วสามารถศึกษาต่อในสถานศึกษาของรัฐหรือเอกชน หรือเลือกประกอบอาชีพได้ตามความสนใจ นักเรียนสามารถเลือกศึกษาต่อในโครงการพิเศษ อย่างโครงการ เอ็ม โอ ยู สถาบันพระบรมชนก หรือโครงการอื่นๆที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ครบทุกมิติ เรามุ่งหวังที่จะผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพ มีความรู้ มีคุณธรรม และพร้อมที่จะเป็นพลเมืองดีของสังคมไทย